มาปลูก ตรงนี้นะครับที่มันที่มันเขาเรียกว่ามันมันมันยืนต้นตายนะครับ เพราะว่าพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเขาเนี่ยหมดอายุหมดอายุไขนะครับ เพราะฉะนั้น เราให้ถือว่า ภรรยา ต้องดูแลสามีดีนะครับอย่าให้สามีเนี่ยเป็นอะไรนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีสามีก็จะเหมือนกับต้นผักหวานป่าต้นนี้นะ
ต้นไหน
ค่ะนี่ก็คือการเปรียบเทียบ
อันนี้ไปเว่าเหรียญเว่าหัวจะไป
เป็นการเปรียบเทียบค่ะ
ยืนแห้งเหรอ
ฮะ
ตายก็ไม่เรียนเนาะแล้ว
อืมตายกัน
เดี๋ยวอันเชิญเชิญยูทูบเบอร์หน่อย เชิญคุณครูวนิดาหน่อย จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เราเห็นว่าต้นผักหวานป่าที่มันตายเนี่ยเพราะว่าพี่เลี้ยงสามีก็เปรียบเสมือนกับพี่เลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสามีให้ดีๆนะ ทำไม ที่ปล่อยใช่ จะเห็นว่าพี่เลี้ยงต้นหนึ่งนี่สามารถมีต้นผักหวานได้เยอะๆเพราะเปรียบเทียบนะครับสามีคนหนึ่งก็น่าจะมีภรรยาได้เยอะๆ
เสียใจนะคะเลี้ยงเลี้ยงไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ ต้องหาถุงมาเก็บ
โอ้บอลเหรียญมุกโอ้ย
<chuckles>